คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง The Sixth Sense ซึ่งในวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่น้ำตกแห่งหนึ่งโดยฉากนี้เป็นฉากที่พี่ปั๋งต้องโดนจับมัดแช่อยู่ในน้ำและโดนปาหินใส่ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกค่ะเพราะหินที่ใช้ปานั้นเป็นหินปลอมที่ทางทีมงานจัดทำขึ้นมาโดยเฉพาะ แอะแอะ ลอกเข้าไปหกรอบ แอะ ถึงจะเป็นหินปลอม แต่เล่นทั้งปลาใกล้ ปลาแรงแล้วก็ปลาหลายรอบแบบนี้ เจ๊ว่าความเจ็บมันคงจะไม่ต่างจากโดนหินจริงเท่าไหร่ละมั้งคะเนี่ย คุณผู้ชมคะ อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วว่าในวันนี้กองถ่ายได้มาถ่ายทำกันที่น้ำตกดังนั้นบรรยากาศภายในกองจึงเป็นไปแบบสบายสบาย ตายตาย แอะ นี่มันจะไม่มีทางอื่น ที่ไม่ต้องลุยน้ำเสี่ยงอันตรายแบบนี้แล้วเหรอคะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่เสี่ยงลุยน้ำก็ต้องเสี่ยงตะกายต้นไม้แทน เกิดเป็นดาราเนี่ยทางเลือกมันดูจะมีน้อยซะเหลือเกินนะคะ ว้ายคุณพระช่วยพี่ปั๋งตก เอ้ย เจ๊ละใจหายใจคว่ำ เอ๊ะโทษนะคะ ตกลงว่าวันนี้พี่จะพานักแสดงมาถ่ายละครรั่วพามา survivor เสี่ยงภัยในป่าใหญ่กันแน่คะเนี่ย